สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจุดจับจุดเทรดนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ก็จันทร์ สิบสาม นะคะ ไม่ใช่ศุกร์ สิบสาม ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเลวร้ายนักนะคะ ก็เริ่มจากภาพตลาดกันก่อนเลยนะคะ เราจะเห็นว่าสัญญาณฟื้นตัวจากกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ย ก็ยังเดินหน้าให้ค่าบวกอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเริ่มจะก้าวเข้าสู่ระดับ overbought อีกแล้วนั่นเองนะคะ ทำให้ดูมี upside ไม่มากนัก โดยเฉพาะแนวต้านบริเวณนะคะ เส้นประสีแดงก็คือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็แนวต้านหลักนะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับ อี เอ็ม เอ สองร้อย ของกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ ก็คือที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ ก็คิดเป็นช่วงแนวต้านประมาณ สิบ เนี่ยนะคะ ก็คือ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยน่าจะยังเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ดัชนีเนี่ย เกิดการปรับตัวลงอีกครั้งมากกว่านะคะ เราก็ยังแนะนำว่าเป็นการให้ขึ้นขายแล้วก็รอรับเมื่ออ่อนตัวลงนะคะ แนวรับก็ปรับขึ้นมาตามสถานการณ์นะคะ เป็นที่ หนึ่งสี่เจ็ดสาม แล้วก็ หนึ่งสี่หกศูนย์ จุด Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว SF นะคะ SF ได้สัญญาณซื้อหนุนจาก Modified Stochastic นะคะ ที่กลับตัวขึ้นมาจากเขต Oversold ทำให้คาดว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของรอบไปแล้วนะคะ มีโอกาสลุ้น rebound กลับไปเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ เรามองช่วงแนวต้านประมาณ หก บาทถึง หกบาทสิบ สตางค์ รับที่ ห้าบาทหกสิบ แล้วก็ cut loss ที่ ห้าบาทสี่สิบห้า ค่ะ ถัดมาเป็น CHG นะคะ ตัวนี้เนี่ยการกลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันได้อีกครั้งด้วยแรงซื้อหนาแน่นพร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือเนี่ยทำให้ภาพระยะสั้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสเดินหน้าต่อได้นะคะ ภาพรวมก็ยังมองเป็นกรอบ up trend อยู่นะคะ รับเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบห้า สตางค์นะคะ ต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทแปดสิบสาม สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว BEAUTY นะคะ BEAUTY นี่เดินหน้าขึ้นมาด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นจากระยะก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เครื่องมือนะคะเริ่มทยอยกันฟื้นตัวถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เกิดสัญญาณซื้ออย่างชัดเจนนะคะ แต่ก็น่าจะถือเป็นจุดเริ่มต้นของการ rebound นะคะ เราจะให้แนวรับของ BEAUTY ไว้ที่ สามบาทเก้าสิบสอง นะคะ ต้านแรกเป็น สี่ บาท ถัดไป สี่บาทสิบหก สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทแปดสิบหก ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ